สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนวันนี้พบกับครูอ้อยนะคะกับวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามกันนะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ มาถึงนะคะเรื่องที่เราจะเรียนก็คือการตั้งคำถามและตอบคำถามจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามจบนักเรียนก็ต้องตั้งคำถามและตอบคำถามได้นะคะ นักเรียนก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะลูกนะ มา ถึงกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะไปดูกันนะคะว่าครูอ้อยนำอะไรมาให้นักเรียนได้ดูกัน นะคะ มีปริศนาคำอยู่ว่าต่อยด้วยหมัดหรือกำปั้นนะคะครูอ้อยให้ช่วยคิดคำนะคะที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงหรือแม่กกนะคะที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะมาดูกันว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไรและก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงหรือแม่กกนะลูกนะ ต่อยด้วยหมัดหรือกำปั้นอ่ะต่อยด้วยหมัดนี่คือหมัดหรือกำปั้น นักมวยอะลูกเรียกว่าอะไรลูก กำลังทำอะไรคะ คำว่าอะไรลูกคำว่าชกนั่นเองนะคะมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะแม่กงหรือแม่กกคะลูก แม่กกเก่งมากค่ะลูก มาถึงการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ การตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะในการอ่านฟังหรือดูเรื่องราวความรู้ต่างๆเราควรฝึกตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังอ่านหรือดูนะคะเพื่ออะไรลูกเพื่อให้ได้รับความรู้สูงสุดและ นะคะได้ทบทวนความรู้ด้วยนะคะ การตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะเมื่อเราตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่เราฟังที่เราอ่านนะคะหรือดูแล้วนะคะเราก็ควรจะสรุปสาระสำคัญจากเรื่องที่เราฟังที่เราอ่านและก็เรื่องที่เราดูนะคะด้วย นะคะ โดยเรียบเรียงข้อมูลจากคำถามและ คำตอบที่ที่ได้นั่นเองนะลูกนะไปดูตัวอย่างกันไหมคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเรื่องที่ครูนำมาฝากในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าม้าน้ำนะคะเราจะนำเรื่องม้าน้ำนี้นะคะ ไปตั้งคำถามและตอบคำถามในลำดับต่อไปนะคะก่อนอื่นนะคะลูกมาฟังเรื่องม้าน้ำให้จบกันก่อนนะคะและฟังอย่างตั้งใจนะคะเพราะว่า เมื่อเราฟังตั้งใจแล้วเราจะมีแนวทางในการ คิดที่จะตั้งคำถามนะคะและก็ตอบคำถามได้ถูกต้องจากเรื่องนั่นเองนะลูกนะไปฟังเรื่องกันเลยนะคะ ม้าน้ำเป็นชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง ลำตัวอ้วนหัวพับเข้าหาลำตัว ปากเป็นท่อยาวรวมกัน ทำให้ส่วนหัวดูคล้ายม้า ส่วนท้ายของลำตัวเรียวยาว มีครีบหลังขนาดใหญ่ ที่โคนหางผิวหนังเป็นแผ่นแข็ง เรียงต่อกันเป็นเหลี่ยมเป็นปล้อง ตัวสีน้ำตาล บางชนิดคาดด้วยแถบสีเข้มกว่า หรือมีจุดสีดำที่บางส่วนของลำตัว อาศัยอยู่ตามแนวหินปะการัง ลำตัวตั้งใช้ส่วนหางพันเกาะวัตถุใต้น้ำ ตัวผู้ทำหน้าที่ฟักไข่ซึ่งเก็บไว้ในถุงหน้าท้อง ขนาดยาวได้ถึง สิบห้า เซนติเมตร อ่ะอีกครั้งนะคะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังอีกรอบนะคะ ม้าน้ำเป็นชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง ลำตัวอ้วน หัวพับเข้าหาลำตัว ปากเป็นท่อยาวรวมกัน ทำให้ส่วนหัวดูคล้ายม้า ส่วนท้ายของลำตัวเรียวยาว มีครีบหลังขนาดใหญ่ ที่โคนหางผิวหนังเป็นแผ่นแข็งเรียงต่อกันเป็นเหลี่ยมเป็นปล้อง ตัวสีน้ำตาล บางชนิดคาดด้วยแถบสีเข้มกว่า หรือมีจุดสีดำที่บางส่วนของลำตัว อาศัยอยู่ตามแนวหินปะการัง ลำตัวตั้งใช้ส่วนหางพันเกาะวัตถุใต้น้ำ ตัวผู้ทำหน้าที่ฟักไข่ซึ่งเก็บไว้ในถุงหน้าท้อง ขนาดยาวได้ถึง สิบห้า เซนติเมตรนะคะ จากเรื่องม้าน้ำลูกนะคะ จากลูกที่เรื่องที่ลูกฟังไปนะคะ ลูกก็ต้องคิดนะคะ หาคำตอบนะคะ แล้วก็คิดที่จะวางแผนในการตั้งคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูการตั้งคำถามการตอบคำถามกันเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างการตั้งคำถามและตอบคำถามกันเลยนะคะอ่าลูกเห็นเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองๆเครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ ปรากฏว่าเขากำหนดคำถามมาให้เราแล้ว เรามีหน้าที่ที่จะหาคำตอบ เพราะฉะนั้นไปฟังคำถามกันเลยนะคะ ม้าน้ำเป็นสัตว์ชนิดใด นี่คือคำถามนะคะ ม้าน้ำเป็นสัตว์ชนิดใด เรามีหน้าที่ช่วยกันหาคำตอบนะลูกนะคุณครูแทนสัญลักษณ์คำตอบด้วยใบหน้านะคะเขาถามว่าม้าน้ำเป็นสัตว์ชนิดใด เมื่อกี้ที่เราอ่านกันไป ม้าน้ำเป็นเป็นอะไรลูก เป็นปลา ปลาอะไรคะ ปลาทะเลนั่นเอง เก่งมากค่ะลูก ไปดูต่อตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อ่าหนูเห็นเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถามใช่ไหมลูกอ่ามีคำถามมาให้ถามว่าอวัยวะใดของม้าน้ำที่ดูคล้ายม้า อวัยวะใดของม้าน้ำที่ดูคล้ายม้า ส่วนไหนลูก อ่าส่วนไหนคะ อ่าเราต้องคิดหาช่วยกันหาคำตอบจากเรื่องที่เราอ่านไปอวัยวะส่วนใดของม้าน้ำที่ดูคล้ายม้าส่วนไหนลูกส่วนหัวใช่ไหมคะเก่งมากค่ะไปต่อกันเลยนะคะ อ่ะเขาให้คำตอบหรือคำถามมาคะลูก เขาให้คำตอบมาเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยคิดคำถามนะคะ ไปดูคำตอบกันก่อนนะคะลำตัวของม้าน้ำเป็นสีน้ำตาล คำตอบเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับลำตัวและก็ต้อง เรื่องของสีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำถามเพื่อให้สอดคล้องกับคำตอบแสดงว่าเราต้องถามเกี่ยวกับลำตัว และก็เกี่ยวกับสีเพราะฉะนั้นต้องถามเรื่องลำตัว สีอ่าแล้วเราจะตั้งคำถามว่าอะไรดีคะลูก เพราะฉะนั้นเราถาม เรื่องของใครเรื่องของม้าน้ำ ส่วนไหนส่วนลำตัว ในเรื่องอะไรเรื่องของสีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นด้วย ขึ้นต้นด้วยคำว่าม้าน้ำ อ่าม้าน้ำ มีลำตัวสีอะไร ได้ไหมลูกไปดูค่ะ อ่าลำตัวของม้าน้ำเป็นสีอะไรนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะเป็นคำถามนั่นเองนะคะลำตัวของม้าน้ำเป็นสีอะไรสอดคล้องกับคำตอบที่เขากำหนดให้มาเห็นไหมคะลำตัวของม้าน้ำเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะลูกไปต่อกันเลยนะคะ กับตัวอย่างต่อไป เขากำหนดคำตอบมาให้เห็นไหมลูกใบหน้าแสดงว่าเป็นคำตอบไปดูคำตอบกันก่อนนะคะแล้วค่อยไปช่วยกันคิดคำถามนะคะม้าน้ำอาศัยอยู่ตามแนวหินปะการัง ม้าน้ำอาศัยอยู่ตามแนวหินปะการังคำตอบเกี่ยวกับม้าน้ำและก็เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบอกมาว่าอยู่ตามแนวหินปะการังแสดงว่าคำถามก็ต้องถามม้าน้ำ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรดีลูกถามว่า ถามใครถามม้าน้ำเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ต้องถามว่าม้าน้ำอาศัยอยู่ อยู่บริเวณใดได้ไหมลูกไปดูแนวคำถามกันนะคะ ม้าน้ำอยู่บริเวณใดหรือม้าน้ำอาศัยอยู่บริเวณใด ได้ไหมคะได้ลูกนะคะ ม้าน้ำอยู่บริเวณใดหรือนักเรียนจะเขียนว่าม้าน้ำอาศัยอยู่บริเวณใดในทะเลมันก็ยาวไปเอาสั้นๆก็ได้ลูกม้าน้ำอยู่บริเวณใดม้าน้ำอาศัยอยู่บริเวณใดนะคะได้ทั้งสามแบบเลยนะคะ สั้นยาวไม่เท่ากันแต่บรรทัดมันสั้นหนูก็เขียนให้กระทัดรัดก็ได้ลูกนะว่าม้าน้ำอยู่บริเวณใดก็เป็นคำถามที่สอดคล้องกับคำตอบว่าม้าน้ำอาศัยอยู่ตามแนวหินปะการังนะคะไปดูกันต่อเลยนะคะ อ่าเขาให้คำถามมาใช่ไหมคะเครื่องหมายคำถามแล้วก็มีคำถามมาให้แล้วคำถามมีอยู่ว่าม้าน้ำที่ทำหน้าที่ฟักไข่คือม้าน้ำเพศใด ม้าน้ำที่ทำหน้าที่ฟักไข่คือม้าน้ำเพศใด คำถามเกี่ยวกับ ม้าน้ำที่ทำหน้าที่ฟักไข่ก็ถามเรื่องเพศเพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องตอบเกี่ยวกับเพศถามม้าน้ำก็ต้องตอบม้าน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบว่าม้าน้ำเพศอะไรคะ เพศอะไรลูก ทำหน้าที่ฟักไข่เพศผู้นั่นเองนะคะตอบม้าน้ำเพศผู้เก่งมากค่ะลูกมาถึงสรุปสาระสำคัญเรื่องนะคะม้าน้ำสาระสำคัญก็นำมาจากคำถามและก็คำตอบมาดูตัวอย่างสรุปสาระสำคัญกันนะคะ ม้าน้ำเป็นปลาทะเลส่วนหัวดูคล้ายม้า อาศัยอยู่ตามแนวหินปะการัง ม้าน้ำเพศผู้จะทำหน้าที่ฟักไข่ อ่ะไปฟังอีกครั้งนะคะลูกสรุปสาระสำคัญของเรื่องม้าน้ำ ม้าน้ำเป็นปลาทะเลส่วนหัวดูคล้ายม้าอาศัยอยู่ตามแนวหินปะการังม้าน้ำเพศผู้จะทำหน้าที่ฟักไข่นะคะนี่คือสาระสำคัญที่เรานำมาจากคำถามและก็คำตอบนั่นเองนะคะ มาถึงสรุปมาถึงสรุปบทเรียนกันต่อนะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการอ่านการฟังหรือการดูนะคะเรื่องราวความรู้ต่างๆเราก็ควรฝึกนะคะตั้งคำถามและก็ตอบคำถามจากเรื่องที่เราฟังเรื่องที่เราอ่านหรือเรื่องที่เราดูเพื่อที่เราจะได้รับความรู้สูงสุดนะลูกนะและจะได้ ทบทวนความรู้ไปด้วย สำหรับภาระงานของวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบหกนะลูกนะ ถ้าลูกจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะก็ศึกษาได้จากหนังสือเรียนภาษาไทยหน้าที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เรื่องการตั้งคำถามและก็ตอบคำถามนะคะ เสร็จงานแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะลูกนะสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คราวต่อไปสวัสดีค่ะ